เช็คตารางเงินเข้าในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิด รวมไปถึงความคืบหน้าการเพิ่มเบี้ยยังชีพ คนละ สามพัน บาทถึงไหนแล้ว อัปเดตล่าสุดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้าน้าอาทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะ เอาละค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เข้าเดือนมิถุนายนกันแล้ว ทุกคนก็อยากทราบใช่ไหมว่าในเดือนมิถุนายนนั้นมีสวัสดิการเงินเข้าอะไรบ้าง วันนี้มาแจกแจงให้ฟังนั่นเองนะคะ หนึ่งเลยนะคะจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งรอบใหม่นี้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะคะสำหรับใครที่ไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้รับเงินนะคะคนละ สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ทุกวันที่หนึ่งค่ะ และในกลุ่มที่ไปยืนยันตัวตนและใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะ ก็จะได้รับทบนะ ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนค่ะ รวม เก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ วงเงินต่อมานะคะ ก็คือค่ารถโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าแก๊สหุงต้มนะคะ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนั่นเองนะคะ ก็จะมีวงเงินเพียงเท่านี้นะคะ ที่จะเข้าในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเปราะบางค่ะ จะได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือจะต้องเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็ผู้พิการนะคะ ก็เด็กแรกเกิดถึง หก ปีนั่นเองค่ะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะคะ แต่เดือนมิถุนายนนี้นะคะ วันที่ สิบ ตรงกับวันเสาร์ค่ะ ก็เลื่อนมาออกให้ก่อนคือวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน หกหก นั่นเองนะคะ เข้าบัญชีเป็นเงินสดนะคะ คนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเบี้ยอายุขั้นบันไดเลยค่ะ ที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มคนพิการนะคะ คนพิการนั้นที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ คนละ แปดร้อย บาทค่ะ และรับอีกทีนะคะ เข้าบัญชีพร้อมเพย์สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ คนละ สองร้อย บาท รับรวมนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะได้รับ หนึ่งพัน บาทในวันที่ เก้า มิถุนายนรวดเดียวเลยนะคะ กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ นั่นก็คือเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ ได้รับนะคะ วงเงิน หกร้อย บาทเข้าบัญชีนั่นเองนะคะ ซึ่งแม่คนไหนที่คลอดลูกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะไปลงทะเบียนไว้นะคะ คลอดแล้วก็แบบพักฟื้นนะคะ สักเดือนหนึ่งเนาะ หรือไม่ก็สองอาทิตย์เนี่ยก็ไปลงทะเบียนทิ้งเอาไว้เลยนะคะ เขาจะย้อนให้ตั้งแต่เดือนเกิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแม่คนไหนทิ้งช่วงระยะเวลาไว้หลายปีนะคะ อย่างเช่นปีหนึ่งสองปีอย่างเงี้ย เขาจะไม่ย้อนหลังจนถึงเดือนเกิดให้นะ เขาจะย้อนแค่ ถึงวันที่ลงทะเบียนเดือนที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็คือเสียสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะหมุนบุ๋มเองเนี่ยกว่าจะรู้ว่ามันมีโครงการนี้ก็อืม เอ่อลูกได้สามขวบแล้วนะคะ ก็ได้รับแค่สามปีหลังเท่านั้นเองนะคะ ก็เสียสิทธิ์เสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าแบบมันมีโครงการสวัสดิการอะไรของทางภาครัฐนะ ใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ ก็จะได้รับเงินตามนี้เลยนั่นเองนะคะ กดเป็นเงินสดเข้าบัญชีนั่นเองนะคะ ส่วนเงินเบี้ยพิเศษนะคะ ที่มีข่าวว่าจะเพิ่มให้คนละ สามพัน บาทนะคะ ทุกๆปีเนี่ยจนถึง สามพัน นะคะ ต้องรอรัฐบาลก้าวไกลนะคะ ได้ดำรงตำแหน่งก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์หรือว่าถึงจะ นำนโยบายตรงนี้เนี่ยมาปรับใช้นั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะเลยบุ๋มไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้อยากให้บุ๋มตามข่าวเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ